กระบี่นะคะ สุสานหอยค่ะเนี่ย ทะเลที่สวยงามกับธรรมชาติชายหาดที่สวยงามนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ เอ่อ เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้ามีโอกาสมากระบี่นะคะ มาที่นี่นะคะ สุสานหอย เอ่อเป็นหอยที่ มีการทับถมกันมา เอ่อ นานมากนะคะ เห็นในประวัติศาสตร์ถึง เจ็ดสิบห้า ปีเชียวนะคะ
ล้านปี
เป็นล้านปี
เจ็ดสิบห้าล้านปี
เจ็ดสิบห้าล้านปี นานค่ะ นานมาก เอ่อ ถ้ามีโอกาสมากระบี่นะคะ อย่าลืมที่นี่นะคะ น่ามาเที่ยวค่ะ ที่นี่ค่ะ ธรรมชาติสวยงามแล้วก็ ดูน่าดูน่าชมนะคะ น่าดูน่าชมมากค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็ค่าโรงแรมที่พักก็ไม่ได้แพงนะคะ เอ่ออยู่ใน รีสอร์ท ของไดมอนด์นะคะ เป็นรีสอร์ทที่พักสบายอยู่สบายราคาไม่แพง แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ ที่กำลังเดินมานี่คือสุสานหอยและ ทะเลที่สวยงามสีคราม แล้วก็ ต้นไม้ที่ คือร่มรื่นนะคะ เป็นอากาศที่ดีมาก บรรยากาศที่บริสุทธิ์ อยู่ <coughs> ริมทะเลเหมือน เหมือนคล้ายๆเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งนะคะ ถ้าเข้ามาถึงจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนของที่นี่ เชิญชวนนะคะ ใครอยากมาเที่ยวนะคะ ที่นี่ค่ะ มาเลยค่ะ จังหวัดกระบี่ค่ะ เป็นสถานที่ท่องท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวมากค่ะ เอ่อ มี หลายที่เหมือนกันนะคะ เป็นชายหาด อ่าวนาง อ่าวอะไรอะไรนะที่มีหลายอ่าว
หาดนพรัตน์ หาดนพรัตน์ธารา
หาดหาดนพรัตน์ธารา หรืออ่าวนางก็มีนะคะ
หมู่เกาะพีพ
หาดก็มี
ี
หลายหลายที่ ค่ะ ที่นี่ค่ะ เชิญมาท่องเที่ยวค่ะ น่าเที่ยวมากค่ะ อากาศดีมาก อากาศบริสุทธิ์ค่ะ ที่นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านนู้นบ้างนะคะ